เช็คด่วน ธกส.ขยายเวลาชำระหนี้ 1 ปี ไม่คิดดอกเบี้ย 6 เดือน ช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดปศุสัตว์ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่า ขณะนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดปศุสัตว์ ทั้งโรคลัมปีสกินในโค กระบือ และโรคระบาดอื่นๆในสุกร โดยขยายระยะเวลาชำระหนี้ 1 ปีนะคะ นับตั้งแต่วันครบกำหนดชำระหนี้เดิม และไม่คิดดอกเบี้ยเงินกู้ เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ค่ะ สามารถแจ้งเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สำหรับเงื่อนไขมีดังนี้นะคะ 1. เป็นเกษตรกรลูกค้ารายคน วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร และสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีหนี้คงเหลือ ณ วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 และมีงวดชำระในปีบัญชี 2564 งวดเดือนเมษายน 2564 ถึงมีนาคม 2565 2. ไม่รวมหนี้ในโครงการนโยบายของรัฐ Public Service Account PSA 3. แจ้งเหตุความเสียหายจากสถานการณ์ดังกล่าวต่อสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และนำเอกสารจากสำนักงานปศุสัตว์ กส.01 หรือกส.02 มายื่นที่ธกส.สาขาที่ท่านเป็นลูกค้านะคะ